กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยอมสรุปเรื่องราวการประทะเดือดระหว่างพี่เขยกับน้องเมียทวงหนี้กันกันเพื่อนหนี้เพียง1,000 เดียว ตัวของพี่เขยไม่พอใจที่น้องเมียมาทวงหนี้ก็เลยแจกจ่ายความตายให้ใช้มีดกระซวกจ้วกแทงตัวของน้องเมียเสียชีวิตคาที่ก่อนอื่นเลยต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนคลิปนี้เองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากว่าข้อมูลจากผู้ก่อเหตุตรงนี้ไม่ตรงกับชาวบ้านร้านตลาดสักเท่าไหร่ตัวของชาวบ้านร้านตลาดบอกว่าพี่เขยนิสัยไม่ดีอันธพาลส่วนตัวของพี่เขยบอกว่าน้องเมียนั่นแหละมาซาเวียก็เลยก่อเหตุครั้งนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าชุมพลกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของชุมพลมาได้ภรรยาชื่อว่าน้องพาดกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400 ซีซีบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวทีนี้ตัวของน้องพาดเองเขามีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าจักรีกันเพื่อนชื่อเล่นว่ากรีผมก็เรียกสั้นๆว่ากรีก็แล้วกันตัวของกีเขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถกันเพื่อนตรงนี้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งมีรายได้เยอะอยู่พอสมควรตอนหลังมาตัวของน้องพาดกันเพื่อนไปยืมเงินกรี 1,000 บาทกันเพื่อนบอกอาลาอาลาเอาเงินมาให้เอ่ยยืมแน่เอ่ยเสียเอาไปหมุนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของกีก็ให้มากันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของกรีมีการเอื้อนเอ่ยทวงหนี้กับพี่สาวของตัวเองกันเพื่อนสร้างความไม่พอใจให้กับพี่เขยนั่นก็คือตัวของชุมพลจังหวะนี้เองตัวของชุมพลได้ไม้ยาวกันเพื่อนส่วนตัวของกีได้มีดตรงนี้เองเป็นข้อมูลจากผู้ก่อเหตุกันเพื่อนตัวของชุมพลบอกว่าตัวของกรีมีการข่มขู่จะทำร้ายเมียเขากันเพื่อนชักมีดออกมาชึกชักชึกชักลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของชุมพลก็เลยออกมาปกป้องคนในครอบครัวกันเพื่อนเกิดการประทะกันระหว่างศิษย์บูตึงกับศิษย์สำนักงอใบกันเพื่อนคนหนึ่งได้กระบองยาวคนหนึ่งได้มีดจังหวะนี้เองลิ้นมีดสั้นสู้กระบองยาวแห่งเขาเหลียงซานไม่ได้กันเพื่อนตัวของชุมพลได้ไปในแผลนี้เอาไม้ตีตัวของกรียับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของกรีถึงกับเซตุปัตตุเป๋ล้มลงไปมีดหลุดมือกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของชุมพลกันเพื่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงแย่งมีดมากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นคร่อมร่างตัวของกรีแจกจ่ายความตายให้กันเพื่อนแทงไปหลายฉึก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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปนึกว่าเสียงสับหมูกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเสียงกระซวกจ้วกแทงออกจากปลายมีดของกรีที่ถูกตัวของชุมพลแย่งไปได้หลังจากนั้นตัวของกีก็ดิ้นทุรนทุรายร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยชาวบ้านร้านตลาดแตกตื่นกันเพื่อนได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือตรงนี้เขาก็พยายามมาช่วยกันเพื่อนพยายามปฐมพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของกีทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตคาที่เสียชีวิตทันทีกันเพื่อนยังไม่ไปถึงโรงพยาบาลยังไม่ทันรอกู้ภัยตรงนี้เองตัวของกีได้จากไป สังเวยให้กับปมหนี้สิน 1,000 บาทครั้งนี้กันเพื่อนย้ำกันอีกทีกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดบางส่วนให้ข้อมูลแบบบางๆบอกว่าตัวของกรีเขานั่งคุยกันเฉยๆกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของชุมพลย่องเงียบมาข้างหลังแล้วเอาไม้ตีเอามีดแทงกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลจริงๆมันเป็นยังไงเนื่องจากว่าคนตายพูดไม่ได้พูดได้แค่คนเป็นกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางของพี่เขยกับน้องเมียเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของชุมพลถูกจับได้หรือไม่เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างพี่เขยกับน้องเมียที่จบด้วยความตายเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโนนตุ่นกันเพื่อนตำบลสงเปยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าชุมพลศรีดาน้อยอายุ 37 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าชุมพลก็แล้วกันย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของชุมพลมาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพัชรีชิงหนูกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้ 33 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าพัดก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของพัดเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนคาวาอี้กันเลยทีเดียวตัวเล็กๆกันเพื่อนนมโตๆลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้แต่งงานกันก็เลยมีลูกด้วยกัน2คนกันเพื่อนตัวของชุมพลก็แจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องพัดกันเพื่อนตัวของน้องพัดก็หลงไหลใกล้ดีในรถสวัสดิ์ของชุมพลกันเพื่อนหลงหัวปากหัวปั๊มมักจะเข้าข้างผัวกันเพื่อนทีนี้ตัวของน้องพัดเขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเขายังมีน้องชายอีกหนึ่งคนคนคนนี้ชื่อว่าจักรีชิงหนูกันเพื่อนอายุ 31 ปีณปัจจุบันนี้ชื่อเล่นว่ากีผมขอเรียกสั้นๆว่าช่างกีก็แล้วกันเนื่องจากว่าเขาเป็นช่างซ่อมรถกันเพื่อนตรงนี้เรียนจบมาอย่างสูงเรียนจบปริญญามีความรู้ด้านการซ่อมรถเขาก็เลยเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่อู่กันเพื่อนตรงนี้เองมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่งมีรายได้ประจำกันเพื่อนส่วนตัวของชุมพลตอนแรกๆขายไอติมกันเพื่อนกองแกงกองแกงตามหมู่บ้านแต่ตอนหลังมาเลิกขายกันเพื่อนออกไปขายทีไรเข้าดากทุกทีกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็เลยทุนหายกำไรหดเขาก็เลยเลิกขายหลังจากนั้นเขาก็ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วๆไปกันเพื่อนก็เลยทำให้พี่เขยกับน้องเมียไม่ค่อยถูกกันมักจะพูดแซะกันกันเพื่อนตัวของน้องเมียมีงานทำแต่ตัวของพี่เขยลอยลมกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกันเพื่อนเจอหน้ากันไม่ได้พูดแซะใส่กันกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปจนกระทั่งไม่นานมานี้ตัวของช่างกีก็ได้เมียกันเพื่อนเขาก็เลยไปอยู่กับเมียที่ต่างหมู่บ้านกันเพื่อนยกมือบายบายตัวของพี่เขยจังไรคนนี้กันเพื่อนไม่ค่อยถูกกันยังไม่พอแถมมาอยู่บ้านเดียวกันตรงนี้เองก็เลยตัดขาดกันแบบบางๆกันเพื่อนตัวของช่างกีก็ไปอยู่กับเมียกันเพื่อนสร้างฐานะสร้างครอบครัวตัวของช่างกีฐานะครอบครัวค่อนข้างจะดีกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขามีงานทำเป็นหลักแหล่งเขาเป็นช่างกันเพื่อนรายได้ค่อนข้างจะดีก็เลยมีบ้านอยู่มีรถขับกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแต่ในทางกลับกันครอบครัวของน้องพาดกันเพื่อนพี่สาวของจักรีกับดึงหน้าไม่ถึงหลังกันเพื่อนไอชิบหายผัวก็ตกงานแถมมีลูกเยอะอีกต่างหากก็เลยขัดสนเรื่องเงินทองกันเพื่อนมักจะไปหยิบยืมจักรีอยู่เป็นประจำครั้งละพันสองพันครั้งละ 3-4 พันลักษณะเป็นแบบนั้นไปเอามากินมาใช้ในบ้านกันเพื่อนสุดท้ายในสุดการยืมเงินครั้งนี้มันจบด้วยความตายกันเพื่อนกลายเป็นโศกนาฏกรรมภายในครอบครัว ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนกันเพื่อนตัวของน้องพัดเองไปยืมเงินตัวของจักรีกันเพื่อนบอกบักลาบักลาเอาเงินมาให้เอื้อยยืมแน่เพื่อได้ปันสล็อตให้ไม่ใช่นะครับหยอกหยอกเอาไว้ซื้อข้าวกินกันเพื่อน ตรงนี้เองตัวของน้องพัดไปยืมเงินมากินมาใช้กันเพื่อน ตัวของจักรีเห็นว่าพี่สาวเดือดร้อนตรงนี้เองเขาก็เลยตบบ่าพี่สาวเบาๆบอกเอาไป 1,000 บาทเอาไปใช้จ่ายก่อนกันเพื่อนมีเมื่อไหร่ก็ให้ จังหวะนี้เองตัวของน้องพัดก็เลยลมกันเพื่อนได้เงิน 1,000 บาทมาก็เอามากินมาใช้ พอถึงกำหนดนัดหมายพอถึงกำหนดจ่ายตรงนี้เขาก็บุยบุยกันเพื่อนทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ยอมไปจ่ายหนี้กันเพื่อนตัวของจักรีก็เลยแวะมาทวงถามมาเยี่ยมมาเยียนกันเพื่อนในวันที่ 9 ตุลาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มตัวของจักรีมาที่บ้านของน้องปราดกันเพื่อนตรงนี้เองมาคนเดียวกันเพื่อนมาตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือเขาพกมีดมาด้วยอันนี้ไม่รู้จริงๆกันเพื่อนจังหวะนี้เองจากปากคำบอกเล่าของผู้ก่อเหตุนั่นก็คือตัวของชุมพลกันเพื่อนเขาบอกว่าตัวของจักรีมีมีดมาด้วยกันเพื่อนเป็นมีดปลายแหลมมานั่งพูดนั่งคุยกับเมียเขากันเพื่อนมาทวงหนี้ 1,000 บาทแถมมีการข่มขู่เมียเขากันเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะแทงเดี๋ยวจะทำร้ายกันเพื่อนตัวของชุมพลซึ่งอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในบ้านกันเพื่อนตรงนี้เขาก็เลยเกิดความไม่พอใจหัวร้อนฉุนเฉียวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของชุมพลก็เลยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้เอาไม้ไล่ตีตัวของจักรีกันเพื่อนจังหวะนี้เองมีดสั้นกับไม้ยาวไอชิบหายมันจะสู้กันได้ยังไงกันเพื่อนตัวของชุมพลก็เลยเอาไม้หวดไม้ตีไปที่ตัวของจักรีกันเพื่อนเสียงดังโบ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของจักรีพลาดท่ากันเพื่อนถูกตีจนล้มเซถลาตุปปะตุเปล้มฟุบบริเวณหน้าบ้านหลังจากนั้นมีดของจักรีก็หลุดมือกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของชุมพลกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจโยนไม้ทิ้งแล้วก็วิ่งปรีมาหยิบมีดกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็โดดขึ้นก้มร่างตัวของช่างกรีกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนแผลนี้เองเขาทำเพื่อเมียเขากันเพื่อนตัวของช่างกรีมาข่มขู่เมียเขาเขาก็เลยแจกจ่ายความตายให้กับช่างกรีกันเพื่อนใช้มีดกระซวกจ้วกแทงไปที่บริเวณหน้าอกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวฉึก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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไป 4-5 แผลด้วยกันกันเพื่อนมีดปลายแหลมความยาว 30 เซนสอดแทรกกระแทกไปที่ร่างของช่างกรีกันเพื่อนตัวของช่างกรีนอนดิ้นทุรนทุรายกันเพื่อนเขาหนีไม่ได้เขาหนีไม่พ้นถูกค่อมร่างอยู่กันเพื่อนตัวของช่างกรีร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เองชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเขาได้ยินกันเพื่อนคนแถวนี้เขานอนดึกกันเพื่อนบางคนดูดม้าก็เลยเสด็จให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองเขาก็เลยวิ่งมาดูกันเพื่อนชาวบ้านประมาณ 4-5 คนวิ่งมาจับแยกวิ่งมาดูวิ่งมาช่วยกันเพื่อนตัวของชุมพลเห็นว่าคนมาเยอะตรงนี้เองเขาก็เลยผลัดออกจากร่างของช่างกีกันเพื่อนไปยืนเก้เก้กังกังในจังหวะที่ผู้คนกำลังชุลมุนวุ่นวายเขาก็เลยอาศัยจังหวะนี้หนีหายไปในความมืดกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูเวียงโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนทันทีที่กู้ภัยมาตรงนี้เองกันเพื่อนกำลังจะพาตัวของช่างกีไปส่งที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของช่างกีทนพิษบาดแผลไม่ไหวกันเพื่อนกู้ภัยมาสายเกินไปกันเพื่อนตัวของช่างกีก็เลยจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ สังเวยให้กับรักร้าวครั้งนี้ไม่ใช่นะสังเวยให้กับปมหนี้สินครั้งนี้กันเพื่อน 1,000 บาทเท่านั้นสำหรับชีวิตช่างกีที่ถูกพี่เขยพรากไปกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนสภ.ภูเวียงก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นั่นก็คือน้องพาดกันเปื้อนสาวสวยหน้าตาดีหุ่นเซ็กซี่กันเลยทีเดียวตรงนี้เองก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบปากคำตัวของน้องพัดอยู่นี่เองตัวของชุมพลก็โผล่มาจากโถส้วมไม่ใช่นะหยอกๆกันนะมันขี้กันเปื้อน ตัวของชุมพลก็โผล่มาจากหลังบ้านกันเพื่อน ออกมารับจบรับเจกกันเพื่อนกับการกระทำครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าเบาๆควบคุมตัวของชุมพลไปที่สถานีตำรวจสภ.ภูเวียงกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการลงบันทึกจับกุมกันเพื่อนสอบปากคำถามหาแรงจูงใจ ตัวของชุมพลเขาก็บอกเพียงสั้นๆกันเพื่อนว่าเขาปกป้องเมียเขา ตัวของน้องชายเมียเขานั่นก็คือตัวของช่างกรีกันเพื่อนตรงนี้เองมาข่มขู่เมียเขามาทวงหนี้เกิดการต่อยตีกันเขาก็เลยพลั้งมือฆ่าตัวของช่างกีน้องเมียของเขาไปกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆ จากตัวของชุมพลกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตบบ่าชุมพลเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับเขาหนึ่งข้อหากันเพื่อน นั่นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา 288 กันเพื่อนอัตราโทษก็คือ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อน นี่ก็คือหนึ่งข้อหาถ้วนที่ตัวของชุมพลได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของชุมพลก็ต้องจรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อน แผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า 30 ปี 40 ปีกันเพื่อนออกมาอีกทีลูกก็บวชออกมาอีกทีเมียก็มีผัวใหม่แล้วกันเพื่อน นี่แหละครับคือชีวิตของชุมพลหลังจากนี้ไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้ช่างกรีไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจ เงินทองมันไม่เข้าใครออกใครกันเพื่อนเงินมันคมเงินมันบาด ตกใส่หินหินยังแตกตกใส่ขาขายังอ้าตกใส่หญ้าหญ้ายังตายกันเพื่อน นี่แหละครับคืออำนาจของเงินกันเพื่อนทำให้เพื่อนให้ฝูงแตกหักกันทำให้พี่ให้น้องเข่นฆ่ากันกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม